ครับวันนี้จะพามาชมลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาหกสี่นะครับผม สี่พฤศจิกาหกสี่นะครับ เข้า งวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว มาชมกันเลยครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาหกสี่นะครับผม มาชมกันเลยนะครับผม เด่นนะครับเด่นห้านะครับ เด่นห้านะครับ เด่นศูนย์นะครับ วิ่งหนึ่งนะครับผม ชมกันเลยครับมีตัวไหนบ้างนะครับผม หนึ่งห้านะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ หนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเลยครับผม แล้วก็จะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับ ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ศูนย์แปดนะครับ แล้วก็ห้าสองนะครับ ห้าสามนะครับห้าหกนะครับห้าเก้านะครับผม แล้วก็เบิ้ลศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับเด่นห้านะครับเด่นห้าเด่นศูนย์นะครับวิ่งหนึ่งนะครับลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกาหกสี่นะครับผม มีหนึ่งห้านะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งแปดนะครับผม หนึ่งเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์สองนะครับศูนย์ห้านะครับ ศูนย์แปดนะครับ ห้าสองห้าสามห้าหก แล้วก็ห้าเก้านะครับ ใครที่ชอบก็ เป็นเป็นเพียงแนวทางนะครับเบิ้ลศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ทุกชนิดนะครับ เด็ก <coughs> เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม ลองเล่นๆกันไปเนาะครับเนาะ จัดไปครับผม ขอบคุณทุก กำลังใจนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาด ชมคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับ